สวัสดีค่ะน้องฟิน
สวัสดีค่ะอาจารย์
<laughs> นี่อาต้นมีของเล่นวันนี้นี่
ฮะ
เป็น สมุดสแตมป์สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะ ปี 2015 น้องฟินเกิดหรือยัง อันนี้เป็นปี
เออ
2015 น้องฟินเกิดหรือยัง
ยังไม่เกิดค่ะเกิดปี2016
อ้าวเหรอ อันนี้ก่อนเกิดอีกเหรอเนี่ย
ค่ะ
โอ้นะ
ค่ะ
ถอดออกมาดูเดี๋ยวให้ดูว่าในเล่มมีอะไรบ้างนะ อ๋อเกิด 2016 นี่อันนี้เป็นปกมันแล้วก็ อันนี้เป็นตัวเล่มนะ น้องฟิน เคยใช้สแตมป์ไหม
ยังไม่เคยอะค่ะ
นะ
เคยใช้แบบพวกมินเนี่ยนนะคะ
มินเนี่ยนคืออะไรเอ่ย
ก็คือแบบตอนที่เราซื้อของจากเซเว่นใช่ไหมแล้วหนูก็ได้สแตมป์อ่ะ
อ๋อ อ่ะคล้ายๆกัน
ค่ะ
แต่สแตมป์นี้เอาไว้ ส่งจดหมายนะ ส่งจดหมายเวลาเราจะส่งจดหมายไปหาคนอื่นนะสมัยก่อนเราไม่ได้มีโทรศัพท์หรือ
ค่ะ
อีเมลหรืออะไรอย่างนี้นะเราก็ส่งจดหมายนะมันก็จะใช้สแตมป์อย่างนี้นี่ให้ทุกคนดูนี่ตัวนี้เป็นดวงสแตมป์นะ ในเล่มเนี้ย ก็จะเป็นสแตมป์ปี 2015 ของประเทศสหรัฐอเมริกานะทุกอันเลยนี่ อันนี้เป็นนิวออร์ลีนให้ทุกคนดู โอเค ทีนี้เราจะมาเล่นกัน ในนี้มีสแตมป์อยู่เราจะต้องเอามาติดเข้าเล่มนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราแกะก่อนนะ แกะออกมา นี่ ให้น้องฟินดูว่า มีสแตมป์อะไรบ้าง เฮ้ยแกะไม่ออก นี่ โอ้ เคยเห็นไหม
เคยเห็นแล้วค่ะตอนที่แอปเปิลเอาให้หนูดูค่ะ
นี่มีเยอะเลย
ที่บ้านค่ะ
มีเยอะเลยอ่ะ
ไหนดูซิ
มา อันนี้มีอีกไหม
มีเยอะแยะเลยแอปเปิล
ช่วยกันดูสิ ช่วยกันดูสิ อย่าไปโดนมืออย่าไปโดนข้างหลังมันนะคะมันเป็นกาวนะ
นี่ นี่ค่ะ
นี่ มันจะมี อันนี้เรียกว่าเมาส์อันนี้เมาส์ใส่สแตมป์
เมาส์
เราต้องหาอันที่มันพอดี อย่างนี้อันนี้น่าจะพอดี อันนี้ เพราะตัวนี้มีสองอัน อย่างเงี้ยมันจะใส่ไปในเมาส์พอดี นี่
ค่ะ
อันนี้น่าจะพอดี
อืมลองดูกันนะ
อันนี้พอดีนี่ เราต้องใส่เมาส์อย่างนี้ก่อน เราหาทุกอัน ใส่เมาส์ให้ครบค่ะ ทุกอันจะต้องมีเมาส์ของมันเมาส์ต้องพอดี ปกติจะเป็นอย่างนี้ฟินถ้าเป็นสแตมป์แนวนอน นะสแตมป์อย่างนี้เป็นแนวนอน เมาส์จะเป็นหัวอย่างนี้ บนล่าง อย่างอันเมื่อกี้ อันนี้เป็นสแตมป์แนวนอนนะถ้าใส่อย่างนี้ผิด ไอหัวอย่างนี้ไว้เป็นสแตมป์แนวตั้ง อย่างนี้ อันของฟิล์มเป็นยังไง
นี่ค่ะอย่างนี้ค่ะ
ไหนดูสิ
แบบนี้
เป็นแนวตั้ง เป็นแนวตั้งเพราะฉะนั้น
นี่ค่ะ
ไอหัวนี้น้องฟิล์มใส่ถูกละโอเค หาอันอื่นใส่ค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้สแตมป์อะไรเอ่ย อันเนี้ย
เดี๋ยวเรามีตัวอธิบายอยู่ในเล่ม
อะไรอ๋อ เอ้ย เดี๋ยวลืมใส่
ระวังขาดนะคะ ต้องค่อยๆทำ
ได้ค่ะ
ค่อยๆทำระวังขาดต้องระวังขาด
อ่ะอันนี้ใส่พอดี
ค่ะ ให้แนวตั้ง
อันนี้แนวนอนอ่ะมันต้องหาอันที่ใส่พอดีพอดีใช่ไหม
ต้องเป็นอันแบบแนวนอนค่ะ
อ่ะอันนี้ใส่ไม่พอดี นี่อันนี้ใส่ไม่ได้ใช่ไหม
อันแนวนอนน่าจะอันนี้อันนี้ไหม
มีอีก
นี่ อันไหนแนวนอน อันนี้แนวนอน
ไม่รู้ใส่ได้เปล่า
อันเนี้ยเวลามันอยู่ในสแตมป์แผ่นใหญ่ๆเนาะมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆแล้วก็
ค่ะ
อันนี้เป็น แผ่นหนึ่งเป็นดวงหนึ่งในแผ่นใหญ่ๆทีนี้อันนี้มีขอบปกติเขาจะไม่ เราจะไม่ ตัดขอบทิ้งนะ พับไว้ในนี้ นี่ได้หลายดวงละ ได้หลายดวงละ
โอเค
ได้ไหมถูกป่ะอันนี้แนวอะไร
แน่นอนค่ะ
แนวนอนถูกต้องโอเคไปต่อ
เดี๋ยวมันต้องพับใช่ไหมเนี่ย
มันโอเค
เอ้ยหาแนวตั้งก่อน อันนี้แนวตั้งใช่ไหม
อันนี้แนวนอนเหมือนกัน นี่เป็นอย่างนี้โอเค นี่ เราได้กันหมดแล้วนะ เมื่อกี้เรามีอันนึง เป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ไปไหนแล้ว ไม่ใช่ตรงนี้ อ๋ออยู่นี่เจอละ
<laughs>
เจอละเจอละเจอละ
อุ้ยมีแผ่นใหญ่กว่านี้อีก ทำไมก็ไม่ใส่อันนั้นน่ะ กับอันเนี้ย
เออถูกว่าเนี่ยอันนี้อันนี้ถูกต้อง ไหนดูค่ะ อันนี้
อันนี้สามารถหักได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูให้ อันนี้ใส่อันนี้ เห็นไหม
ใส่นี่เหรออ๋อใส่อันนี้
อ๋ออันนี้หักได้อันนี้หักปิดตรงนี้อันนี้คืออันนี้ อย่าหักค่ะอันนั้นไม่หักค่ะ
อันนี้ไม่หักเหรอ
อันนั้นเป็นแผ่นรวมค่ะ
อ๋อเหรอแผ่นรวม
เดี๋ยวมันจะต้องมีของมัน
อืม
อ่ะ ดูซินี่ไง นี่ไงแผ่นรวม เราหักตรงนี้ ใส่แผ่นรวมค่ะ
อันนี้รวมไหนเนี่ย อันนี้ของอันไหนเนี่ย
อันนั้นกระดาษเปล่าวะ
อ๋อกระดาษเปล่า มีอีกไหมไม่มีแล้วใช่ไหม
ไหนดูดิมีอีกเปล่า
นี่ไง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
มีพลาสติกหรือเปล่า มีพลาสติกหรือเปล่านี่พลาสติกอยู่นี่
เอาพลาสติกอยู่นี่
อันนี้ของแผ่นไหนคะหาค่ะ ดีค่ะ
โอเค
ถูกไหมคะเรามีสแตมป์ทั้งหมดเท่าไหร่คะนับค่ะ
อันนี้รวมไหมคะอันนี้เป็นรวมนับด้วยใช่ไหม
รวมหนึ่งอันนี้แผ่นใหญ่มีหนึ่งอันนะ อันนี้เป็นแผ่นใหญ่นะนี่น้องฟินดู
ค่ะ
นี่เป็นแผ่นใหญ่
ไม่แผ่นเบลเลอร์เลย
อันนี้ หนึ่งแผ่นเนี้ยมีสแตมป์อยู่ในเนี้ย อันนี้เขาเป็นแผ่นที่ระลึกเขาจะเป็นหนึ่งแผ่น
นี่
เดี๋ยวขอจัดดีๆก่อนมันไม่ตรง
นี่ไงหนูจัดดีแล้ว
นี่จะมีสแตมป์ที่ระลึกก็จะเป็น1 2 3 4 5แล้วก็มี4แถว20ดวงอยู่ในนี้นะ
อ้าวเหรอ
ราคาดวงละ เท่าไหร่คะ มองไม่เห็นเลย นะอันนี้ก็เป็นนี่ โฆษณาเขางาน Stamp Show เมื่อปี 2016
ปีนั้นหนูเกิดแล้ว
ทีนี้มาขั้นตอนต่อมา เรามีสแตมป์แผ่นใหญ่แผ่นหนึ่ง มีแผ่นกลาง2แผ่นนี่นะ มีชุดอย่างนี้ยาวๆ1อัน มี3ดวงแบบนี้1อัน มี2ดวง แล้วที่เหลือก็จะเป็นดวงเดียวดวงเดียวดวงเดียว โอเค
ค่ะ
อ่ะ
ก็จะยังใส่สมุด
คราวนี้เราจะติดเข้าเล่ม เรามาเปิดครับ
ได้ค่ะ
อย่าวางไกลค่ะ เดี๋ยวหาไม่เจอ
ได้ค่ะโอเค
เอาไปวางเนี่ยเอาวางแยกนะ หันหน้ามาค่ะ โอเค
โอเคไม่เป็นไรเนาะอันนี้เยอะนะ
คราวนี้เรา
ถ้ารวมทั้งหมดน่าจะเยอะนะ
จะติดเข้านี้
<laughs>
โอ้ยคราวนี้เอ้ย
เอ้ย
นั่งดีๆค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่น้องฟิล์ม นี่
ต้องใส่ผิดด้านหรือเปล่าเนี่ย
ถูกแล้วค่ะ
ถูกยังไง
หน้าสแตมป์ออกข้างโน้นถูกแล้ว นี่ไง สแตมป์อยู่นี่2ดวง เดี๋ยวเราดูถึงหน้ามันเราจะรู้
อ่า
หน้านี้ใส่ดวงไหนคะ
ไม่รู้จะบอกว่าใส่ตรงนี้
หน้านี้คือเอลวิส เพรสลีย์ให้ทุกคนดูก่อน
อันนี้
เป็นเรื่องของเอลวิส เพรสลีย์
มันต้องใส่ตรงกันใช่ไหม
ใช่
มันก็จะใส่ติดยังไงเอ่ย
นี่ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ
โอเคเข้าใจ
ตัดมาค่ะ
เอ๊ะ
ตัดมานิดหนึ่ง ตัดมานิดหนึ่ง นี่ค่ะ ให้เขาดูค่ะ
อันนี้น่าจะหนืดแน่นอนอ่ะ
เวลาตัดอย่าให้โดนมือเราค่ะ ไม่งั้นมันจะไม่เหนียว อีกแผ่นหนึ่งค่ะ เราจะติดข้างหลังนี้ เพราะว่าข้างหลังนี้มันมีเปิดสองฝาเห็นไหม เราจะติดสองฝาเข้าไป โอเค มา
นะคะ
แล้วเราก็ลอกออก
นะคะ อ๋ออันนั้นมันออกครับอันละ
ไปโดนมือมันนะ โอเคค่ะ
อืม
เราก็จะติดให้เป็นรูปคนนี้ เดี๋ยวนะเอาให้ตรง อันนี้คือสแตมป์เขาจริงๆ ติดลงในเล่มแล้ว
ค่ะ
นี่ถ้ากับว่าสแตมป์เขาอยู่ในเล่ม หน้าต่อไป
โอเค
หน้าต่อไป
เข้าใจ
หน้าต่อไป หน้า เวลามามันจะแยกมาอย่างนี้ สแตมป์ที่มากับเล่มเนี่ยรวมเล่มด้วยคือ 64.95 ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าซื้อส่วนที่2เนี่ย ส่วนที่2ขายอีก 27.95 ดอลลาร์นะ ก็ นี่พอเราใส่เล่มไปแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะ เนี่ยปี 2015 นะ ก็จะบอกว่าแต่ละหน้าแต่ละหน้าเป็นอย่างไรนะครับ น้องฟินมาช่วยเปิดต่อให้จบค่ะ หน้านี้เราใส่สแตมป์เอลวิส เพรสลีย์นะ เป็นที่ระลึกนะครับ หน้านี้อันนี้เป็นแผ่นใหญ่ก็คือ นะเป็น ตัวนิวออร์ลีน ถัดมาหน้านี้เป็น United States Coast Guard นะ แล้วก็มาเป็นสแตมป์ From Me to You นะ ซึ่งเป็นสแตมป์ ที่เขาใช้งานกันนะครับ Ingrid Bergman เล่มนี้เป็นอันนี้เป็นสงครามเวียดนาม นะ สงครามเวียดนามเนี่ยนี่ก็จะมีสแตมป์ที่เป็นเหรียญนะ แล้วก็สแตมป์ที่เป็นฉลองปีนักกษัตริย์ นะครับ แล้วก็สแตมป์ที่เป็นมายา คุณมายา แล้วก็สแตมป์วันเด็กหายเด็กพลัดหลงนะครับแล้วก็มาศิลปะของมาร์ตินนะมี4รูปตรงนี้นะครับ แล้วก็มา World Game นี่ World Game แล้วก็มาเป็นสแตมป์ซากุระที่ระลึกที่ ญี่ปุ่นมอบให้ นะครับ Cherry Blossom มอบให้สหรัฐอเมริกาแล้วก็มาเป็น โรเบิร์ตโรบินสันเทเลอร์นี่ แล้วก็ ที่ระลึกงานสแตมป์โลกนะที่จัดที่สหรัฐอเมริกาปี 2016 นะแล้วก็พอล นิวแมนนะนักแสดง แล้วก็เป็นคนที่ใจบุญบริจาคเงินเยอะมากๆนะครับเพื่อการกุศลนะ เสร็จแล้วถัดมาสแตมป์สุดท้ายนะ ก็เป็นสแตมป์ที่เกี่ยวกับอะไรล่ะ General Grant and I would rather die a thousand ครับ แล้วพอหลังจากนี้มาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นสแตมป์ส่วนที่2 มันจะไม่มีสแตมป์มาในเล่มนะ ซึ่งถ้าใครจะซื้อเพิ่มก็ต้องซื้อมาติดเพิ่มนะครับ ก็จะมีอีกหลายๆหน้าด้วยกันนะ อย่างเงี้ยมีสแตมป์ที่เป็นตัวชาลีบราวน์นี่ สวยมากฟิน
สวยมากค่ะ
นี่สแตมป์ที่เป็นชาลีบราวน์เป็นการ์ตูนนะ
ค่ะ
เราก็ต้องไปหาซื้อมาใส่เพิ่มนะครับ โอเคนะ ก็ครบสแตมป์ปี 2015 ไงครับ น้องฟินได้เรียนรู้เรื่องสแตมป์วันนี้
ค่ะ
ล่ะ มันเอาไปใช้ทำอะไรสแตมป์เนี่ย
ฮะ
มันเอาไปใช้ทำอะไร
เอาไปส่งจดหมายค่ะ
ล่ะ
ใช่ค่ะ
เวลาเขียนจดหมายไปถึงเพื่อนนะ เคยเขียนไหม
อืมยังไม่เคยค่ะยังเกิดไม่ทันเลยค่ะ
<laughs> ล่ะ เราลองดูไหม เราเขียนแล้วเดี๋ยวเราไปส่งที่ไปรษณีย์
ฮะ
ขอที่อยู่เพื่อนมาแล้วเดี๋ยวเราเขียนใส่กระดาษแล้วก็ใส่ซองแล้วติดสแตมป์แล้วเดี๋ยวเราส่งให้เพื่อนที่บ้าน เอาไหม ลองดู
อ
ก็ทืดลองดูได้
ม
ไปรษณีย์ไปส่งได้ 2 บาทมั้ง หรือ 4 บาทนี่แหละ
มั้ง
ลองดูนะ วันนี้เราลาไปก่อน เดี๋ยววันหลังเรามาทำของปี 2016 นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีด้วยสิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ